เออเยอะชิบหายเลยเว้ย มันต้องหิวมากอะถึงกินหมด
นอนโซฟาข้างนอก พี่ป้อมโกนไงพี่โกนโคตรดังอะพี่จะฟังว่าผมถ่ายไว้
สีผมเท่
จริงเหรอสีนี้สีชมพูหรือว่าสีม่วง
แต่สีนี้ให้ได้นะ
ผมอาบน้ำอยู่สบู่ผมเต็มตัวแล้วน้ำแม่งหยุดไหล ผมต้องเอาขวดน้ำใหญ่ๆอ่ะในห้องมาเทราด
นี่ ถือว่าไอ้บูมแม่นอยู่นะวันนี้ 3-1 เราแค่ไม่ได้บอก
สวัสดีค่ะ วันนี้เจอ Hydra เย้
กินหมดได้ไงวะเออเยอะชิบหายเลยเว้ย มันต้องหิวมากอะถึงกินหมด ประเด็นคือมันหวานด้วย
นั่นเดี๋ยวประเด็นคือมันหวานด้วย
หวานด้วยแล้วกินเงาะกระป๋องไม่ซดน้ำเลยเหรอ
ไม่เคยทนน้ำ
จริงเหรอของดีนะน้ำ
อร่อยนะเว้ย เอ้าก็เหมือน fruit salad ใส่เด็ดน้ำเหลือแต่เงาะอย่างเงี้ยเหรอเวลามันกินอ่ะแล้วกินเงาะกระป๋องทำไมวะ ไอรีข้าวหลังมึงซื้อเงาะโรงเรียนให้โคด้าเว้ย
มันมีเม็ด
ไม่เงาะควานก็ได้ที่เขาแก่ เออ
ดูไวกว่าก็เงียบๆหน่อยเฮ้ย ทำไมต้อง spoil กัน เสียก๊อตยัง ไม่ถามพวก spoil พี่ว่ามันเสียก๊อตยังน่าเสียหรอ
ได้ข่าวว่าเมื่อคืนคุณหาที่นอนข้างนอก
เออ
ไม่ไหวไม่ได้ไงเรื่องมึงหายไปไหนมาบ้านตอน8 โมง
ก็กูตอนตี 4ถึง8 โมงกูออกไปนอนข้างนอก
เออกูว่าแล้วเห็นปะ
พี่โอไปนอนไหน นอนโซฟาข้างนอก
ทำไมไปนอนข้างนอก
ก็พี่ป้อมโกนไงพี่โกนโคตรดังอ่ะพี่จะฟังว่าผมถ่ายไว้
พี่รู้เปล่าผมตื่นมาตอน8 โมงอ่ะผมมองไปเตียงพี่โอมอ่ะ
ไม่แล้วพี่โอมไม่มานอน
ผมไม่เห็นหมอนไม่เห็นพี่โอมไม่เห็นผ้าห่ม
แต่ตอนกูตื่นมาตอน10 โมงพวกมึงก็โกนโคตรดังนะ
ก็นั่นแหละผมนอนไม่ได้ผมก็เลยออกไปนอนข้างนอกตอน48มีอะไรครับคนดูบอกด้วย
ตอน48
ไอ้นี่ไงตีน้อย
ตีน้อยมันลาดพร้าววังหิน59ไม่ใช่เหรอ
ตีป้อม48เหรอ
พี่หนวดเขียนบทความให้ผม
เป็นไงซึ้งปะซึ้งเลยปะ
ซึ้งเลยอ่ะ
เมื่อวานเตรียมแล้วนะเตรียมไม่มาเขียนคือแบบ
พิมพ์รอนะ สีผมเท่
จริงเหรอสีนี้สีชมพูหรือว่าสีม่วง
แต่สีนี้ให้ได้นะ
ถ่ายไหมถ่ายไหม
มันก็แค่สีผม
เดี๋ยวจะคุยกับน้องๆที่ผมไม่ได้
ได้
อยู่นู่นเลยครับ
เฮ้ยเอาเขาด้วยเนี่ยเอาเขาด้วยเนี่ย
ทีมคุณลงมาแล้วครับ
ใครสอนโคด้าเป็นแบบนี้
ไม่มี
โคด้าเข้ามาแคมป์ใหม่ยังไม่เป็นแบบนี้เลย
ไม่มีใครสอน
ใครสอนหนู
ไม่มีหนูรู้ตัวเองทุกคนรู้พี่
ทุกคนรู้
ความจริงอยู่นี่แล้ว
ขนาดคนอยู่กาลิน่าเขายังรู้เลย
ความจริงอยู่นี่แล้วพี่คือความจริงที่หนึ่งเดียวไอ้เนี่ยตากล้องที่อยู่หลังกล้องเนี่ย fake news
fake news อะไรผมไม่ได้คุยอะไรกับคนกาลิน่าเลยดิวลับสวัสดีครับ NTNC
ถ่ายรูปให้หน่อย
ไม่รับมุกด้วย
สวัสดีค่ะ อันนี้ NTNC นะคะ หนูเล่นฟอร์เรนไม่ค่อยเก่งเลย
เราจะบอกไอ้ทีซี่เล่นบอลไม่เก่งเหรอ
เอาอย่าบอกเขาดิ เดี๋ยวเขาต่อยหนู
สงสัยต้องมีแมตช์1-1ฟอร์เรน
อย่าเล่นไม่
โคด้า NTNC
เล่นไม่เป็น คืนที่แคมน้ำไม่ไหลเว้ยแล้วพี่ปอน แล้วแบบกดน้ำก็ไม่ได้ล้างก็ไม่ล้างโคตรเหม็นอะ
รู้ได้ไงว่า
ผม
รู้ได้ไงว่าน้ำไม่ไหล
หนูมา
อาบน้ำอยู่
11 โมงอะ
สบู่ผมเต็มตัวแล้วน้ำแม่งหยุดไหล ผมต้องเอาขวดน้ำใหญ่ๆอ่ะในห้องมาเทราดแต่คือเทออกหมดนะเพราะว่าผมตัวเล็ก
นี่
ไม่อ้วน
หมดจริงเปล่า
หมดจริงแบบสบู่ออกหมดเลย
ทำไม
ไม่ใช่น้ำหมดนะเออ
โอ้ยเอ้ย
นอนไม่ค่อยหลับเลยพี่อมกดดัง
ดังจริงผมไม่ได้ยินเลย
โคตรดังหนูก็ได้ยินพี่ เห็นตั้งแต่พี่โอมนอนโซฟา พี่โอมเอา MVP ให้หน่อย ถ้าได้ MVP เดี๋ยวเลี้ยงข้าว เดี๋ยวเลี้ยงข้าว
จากการอ้วน จริง
พี่โอมเอา MVP ให้หน่อย
เล่นเอาทีมชนะครับไม่แอกครับ
หาสาวให้หน่อยพี่บิ๊ก หาสาวให้หน่อยอยากมีสาวบ้างอะเออหาสาวให้หน่อย
เลนกลาง โอ้โห perfect timing ตรงนี้เอาแล้วไปงัดกับเขาครับ NTNC แต่เขายังอยู่กันเยอะครับเหลือแค่ทางเดียวครับ Hydra ที่จะต้องเก็บครับกับ Talon และมาครับหักจากตัวเกซิล่าแล้วข้างหลังมาครับกระแทกใส่ Deboom ครับน้ำเสียดและ PogPog ตายครับเข้ามาสกิลใส่ครับเกซิล่าครับเก็บตัวที่ต้องการได้ และ Hydra โอกาสแพ้น้อยมากครับจะมาพูดอะไรตอนนี้นะครับเขาเอาได้เกมแรกแน่ๆแล้วครับสำหรับ
แต่ไม่เป็นไรครับสำหรับ
2 คูณ 2วันนี้นะฮะ กลางน้ำตรงนี้ใครจะได้ครับในดีฟอครับรวบมาอย่างสวยครับโอ้โหแล้วเป็น PogPog ครับที่เก็บบีบอสมาได้ครับและลุยไปต่อครับได้4คนเลยครับมารวบ2แบบนี้แล้วเก็บบีบอสมาได้ครับเลือดน้อยๆโอ้โห รวบ2ครับไม่ได้ครับแล้วน้ำเสียแล้วเป็นแทงอยู่ด้านหน้าแทงทำไมวะน่ะและกลับกลายเป็นว่าครับตัวของปาลูพ่อเดินกลับมาโดนรวบเอาบันเทิงครับตอนนี้ครับพยายามจะรวบด้านหลังอนาเซียนเชิงมาอยู่กลางวงตายไปก่อนและบีบอสถึงจะกลับมาตรงนี้เอาแล้วตายครับมีเกาะเกิดก็จริงแต่ว่าทำเกือบจะดีแล้วครับและตรงนี้โดนลุมไปเจไดหายไวมากมีเกาะเกิดครับตัวกำลังจะระเบิดหนึ่งครั้งครับและจะจบบ้านแล้วสำหรับ Talon เกซิล่ากระโดดออกไปป่าตะคีบยังค้ำอยู่ครับเรียบร้อยครับ Hydra มีข้อผิดพลาดเยอะ damage ของ Talon ด้านขวาไปสลิดอัพชั่นไปโดน2ครับเอ็นซีครับโดนหนักมากครับพยายามจะหนีแต่น้ำเย็นมาขวางจากด้านหลังครับและ PogPog ครับเอาไปกลางวงแต่ตรงนี้ครับเป็น PogPog ก็เก็บบีบอสครับและกลายเป็นว่าตายกลางวงครับ PogPog ครับมีเกาะเกิดครับมีเดือดบีบอสพยายามจะเข้ามาทุบครับพยาเราจังหวะละลามไปอ้าวแตกครับเจอ Deboom ครับยิงสวนโอ้โห หาจังหวะอยู่ตั้งนาน ดาครับดึงมาได้อีกหนึ่งรอบ NTC ครับเป็นจะเครื่องซ้ายด้านหลังแต่มีการหลบกลับไปได้และโดนยกขึ้นมาครับและเป็นไอ้ป๊อปโปครับที่ลงไปครับแต่บีบอสเก็บบีบอสไปด้านหน้าแล้วโอ้ล่างล่างบนครับมาทุกที่เลยครับภาคตรงไหนดีวะเนี่ยครับข้างล่างเป็นไอ้ป๊อปครับที่พยายามจะล้ำหนีแต่โดนเกินอ้าวมีใครแทงไหมโจมตีติ่งก่อสร้างแล้วก็จบเกม
ต่างๆไล่เข้ามาแบบนี้
เจอครับ NTC ครับและผลักเดอะบอลเลอร์น้ำเย็นใช้อันติไปแล้วด้วยครับแต่มีวิกอยู่ครับแต่ไม่ไหวครับที่จะรับ damage ตรงนั้น และเป็นสนิทออฟชั่นครับของตัว PogPog ครับมา save ulti ครับ skill มาหนึ่งครับแล้ว Deboom โอ้โหเรียบร้อยหายไวมาก อะไรครับน่า
สวยสั
โอ้ยแล้วข้างหลังมาต่อครับตอนนี้ผมจัดครับสำหรับ Hydra และมาพร้อมกับดาบแดงกับบีบอสครับนี่นะฮะเขาชื่อครับ WBOSSC บอสกับยานของเขาที่ไว้ใจได้ และดันเข้าหน้ามาครับน้ำเย็นครับดันเข้าไปครับ Difoxn ครับกำลังจะโดดหนีแต่ไม่สำเร็จครับตายไปก่อนครับและกดแข็งอยู่กลางวงครับพยายามจะดิ้นเหมือนกันเดอะบอลเลอร์เป็น skill สุดท้ายที่ตัวของ NTC ครับใช้ไปและโดนเก็บจากด้านหลังที่ skill มันทะลุทะลวงเข้ามาจากฝ่าลุกลูกพ่อ และไปตรงกลางครับพร้อมที่จะจบเกมครับด้วยสกอร์3-1 ครับ IpodPro ก็ไม่รอดเป็นคนสุดท้ายของ Talon และก็เป็นชัยชนะที่สวยงามยิงบ้านอยู่นานเพราะ creep มันดันไม่เข้าเข้าดิ creep
เครดิตในวันนี้ผมยกให้
โดนไป
โดนไป taste ดีใส่แมสพี่บิ๊กไม่เห็น taste ดีด้วยเลยเดี๋ยวติดโควิดนะไม่ taste ดีอ่ะ
เขาไม่เห็นอยู่แล้วเขาไม่เห็นอยู่แล้ว
เนี่ยต้อง taste ดีแบบนี้
เขาไม่เห็นหน้าพี่ ถือว่าไอ้บูมแม่นอยู่นะวันนี้3-1มันแค่ไม่ได้บอกว่าฝั่งไหน ถือว่ามันทำนายแม่นอยู่นะ
มาก็บอก reverse sweep บอก3-1
นี่มัน
หลังพูดให้หมดนะ
ถือว่านี่มัน
ไม่พูดแล้ว
ถือว่านี่มันแม่นอยู่นะ
อารมณ์เสีย3-1
อารมณ์ดีเนี่ยฉลองกางเกงเว้ยนี่ไหมฉลองกางเกงเว้ย
เพลงใหม่
แชทนี่อะไรกางเกงเหรอ
Trash.
วันนี้ก็ได้ใช้เต็มปอดถึงจะ3-1ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าไปหาซื้อกันได้นะคะ เพราะหอมมาก นี่มีสีดำด้วย peppermintfield Inhaler นะคะ หอมสดชื่นโล่งจมูก แก้วิงเวียนแล้วก็แก้ขัดจมูกนะ แต่ว่าไม่แก้แพ้วันนี้แพ้3-1 ข้างหน้าใหม่เย้ฝากเชียร์ด้วย
ชีวิตมันจะ